สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มะยูสคาร์นะครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กันที่เดิมเลยนะครับ ซอยเสรีไทย 70 หน้าปากซอยนะครับ วันนี้จะพามาชมในส่วนตัวรถ ครอบครัว7ที่นั่งนะครับ เป็นรุ่นฮิตนะครับ รุ่นขายดีมาก แล้วก็มีลูกค้าตามหาเยอะมากนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Fortuner หน้าแชมป์นะครับตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น 3.0V นะครับขับ 2 ปี 2013.14 นั่นเองนะครับและหากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ บอกได้เลยว่ารีบติดต่อมาได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนจองก่อนที่ติดก่อนนะครับสำหรับราคาเจ้าตัวของ Fortuner หน้าแชมป์คันนี้นะครับ ราคาเราขายเพียง 699,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าเครดิตดีสามารถออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ได้เลยนะครับนะมีรายได้อยู่ที่ 20,000 นะครับ ออกคนเดียวได้เลยหรือว่ารายได้ไม่พอก็สามารถกู้ร่วมได้นะครับ พ่อแม่นะครับพี่น้องหรือว่าแฟนหรือว่าบุตรก็ได้นะครับ ก็สนใจยังไงติดต่อมาได้เลยนะครับก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Fortuner หน้าแชมป์คันนี้รบกวนนะครับคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ทางช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับเลยนะครับในส่วนตัวโฉมด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับเขาให้มาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ไฟฮาโลเจน แล้วก็มีไฟตัด ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ในโคมไฟเดียวกันเลยนะครับโคมไฟก็จะเป็นโคมไฟเดิมๆ นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นทรงเอกลักษณ์ของเขาเลยจะเป็นสีโครเมียมนะครับ แบบ3ชั้นแบบนี้แล้วก็มีโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะครับป้ายทะเบียนก็ได้ป้ายทะเบียนนี้เลย แล้วก็ ในส่วนของตัวกันชนหน้านะครับ ก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะกันชนหน้าจะเป็นสี two-tone นะครับ เป็นสีตัวรถกับตัดกับดำด้านนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1KD นะครับความจุอยู่ที่2 3.0 ลิตร 171 แรงม้านั่นเองนะครับ ส่วนตัวรถเนี่ยเดิมๆบางๆเลยนะครับนะมีโป่งล้อมาให้เรียบร้อยนะครับ ยางคันนี้โอ้ได้เป็นยางแบบ AT ด้วยนะครับ เป็นยางยี่ห้อเมซิสนะครับซีรีส์นะครับ P26570R16 นะครับล้อแม็กเลนโซขอบ 16 นิ้วนะครับดิสเบรกคู่หน้า ยางคันนี้นะครับจะได้เป็นยางปี 2020 นะฮะนี่เลยสัปดาห์ที่ 5 ช่วงล่างนะครับ สเปคเดิมนะฮะโครงสร้างต่างๆเดิมๆไม่มีสนิมเลยนะสวยๆนะครับบันไดข้างจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับผมฮะกระจกพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยกระจกจะเป็นแบบหูช้างนะครับเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียม คันนี้นะครับติดกันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับ ติดฟิล์มมาประมาณ 60% นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวกระจกได้เป็น auto alarm มาให้ด้วยนะครับอ่ะ ด้านหลังดรัมเบรกนะครับด้านหน้าดิสเบรกแล้วก็คัสซีนะครับสวยๆซุ้มล้อต่างๆ ไม่มีสนิมเลยนะครับ มาดูในส่วนตัวไฟด้านท้าย ไฟด้านท้ายนะครับของเจ้าตัวแชมป์คันนี้จะเป็นไฟท้ายแบบโดนัทนะครับโคมไฟด้านในจะเป็นแบบสีจะออกมนดำนะครับ แล้วก็ มีโลโก้ 3.0 D4D VN Turbo Tech มาให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น 3.0V นะครับ VSC กันลื่นไหลมีกล้องถอยหลังมาให้ นี่นะครับ คิ้วด้านหลังก็จะเป็นสีโครเมียมนะสลักโลโก้ Fortuner นะครับ ไฟเบรกตัวที่ 3 สปอยเลอร์นะครับที่ปัดน้ำฝน แล้วก็กระจกด้านหลังเป็นไล่ฝ้าเรียบร้อยมาดูด้านในกันนะครับ ในส่วนตัวภายในคันนี้นะครับ จะเป็นรถปี 13 ก็จะเป็นตัวภายในสีดำนะครับนะนี่น็อตต่างๆไม่มีขยับเลยนะครับ เดิมๆได้ละเอียดเดิมมากนะครับ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับสำหรับ Fortuner นะครับรุ่นตั้งแต่รุ่นแรกยันปัจจุบันนะครับ ที่เบาะและแขวนด้านข้าง มีถาดมาให้นะครับ มีพรมมาให้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นแอร์ราวแล้วนะครับ นี่เลยแอร์ราวนะครับ นะเป็นแอร์สามตอนเลยเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ นะครับ ก็สำหรับใครที่นะครับดูคลิปนี้แล้วนะสนใจนะครับ เจ้าตัว Fortuner หน้าแชมป์คันนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ 084-384-8404 นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลย หรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยที่เสรีไทย 70 หน้าปากซอยเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ด้านหลัง แผงประตูนะครับ นี่เลยนะแผงประตูได้เดิมมากนะครับ ภายในแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับนะตรงนี้ก็จะปุด้วยกับหนังดำเดินด้ายขาวนะครับ ตกแต่งด้วยกับลายไม้นะครับนะแล้วก็กระจกไฟฟ้าแล้วทั้ง4บานเลยนะครับเบาะไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นนะครับ นั่ง นะขนาดผมนะ177นะครับ ความสูงก็นั่งสบายนะครับ สามารถเอนได้ด้วยนะ ตัวนี้ นี่นะครับ นั่งสบายขาแบบยืดได้เต็มที่เลย ก็ไม่เมื่อยนะครับสำหรับคนสูงนะที่นั่ง Fortuner คันนี้ก็ตอบโจทย์นี่แหละนะครับ แล้วก็ช่องแอร์นะครับ นะลงพอดีเราเลย แล้วก็สามารถเพิ่มความแรงลมได้ด้วย นะแถวที่2นี้สามารถนั่งได้ประมาณ3คนนะครับนะ3คนเลย หรือว่าเด็กๆก็ประมาณ4คนได้นะครับนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อ ในส่วนตัวด้านหน้านะครับแผงประตูของคนขับ นี่เลยนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ คันนี้ติด scuff plate มาให้เรียบร้อยนะครับผมนะมีในส่วนตัว เบาะไฟฟ้านะครับ
ดูในส่วนตัวภายในด้านหน้ากันต่อนะครับ ว่าเจ้าตัว Fortuner หน้าแชมป์คันนี้น่าสนใจยังไงนะครับ คันนี้นะครับเขาให้มาเป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function Cruise Control นะครับ นะครับ แล้วก็ไมล์คันนี้ใช้งานไปที่ 108,000 กิโลเท่านั้น แล้วก็มีในส่วนตัว Navigator มาให้นะครับ จอแบบสเปคโรงงานนะฮะ เป็นรองรับในส่วนตัว DVD FM AM USB Bluetooth ได้หมดเลย L Auto นะครับ มี Power Outlet มาให้ 2 ช่องนะครับ มี USB มาให้ มี USB AUX แล้วก็เกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ 4 สปีดแบบนี้เลย ย้ำอีกครั้งนะ คันนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด 3.0 ลิตรนะ เป็นตัวเครื่องบล็อก 1 KD 171 แรงม้านั่นเองนะครับสำหรับใครสนใจนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนตัวห้องเครื่องกันต่อนะครับ ว่าตัวนี้สภาพห้องเครื่องฝากระโปรงเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ มาดูเลยนะครับ ตัวนี้โห ตัวเครื่องนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด 3.0 ลิตร 171 แรงม้า เป็นตัวเครื่อง D4D VN Turbo Intercooler นะครับนะก็ห้องเครื่องสะอาดมากนะครับ นะสะอาดมากเลยนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ก็มีขยับใส่ตัว ช่วยผ่อนแรงมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าน็อตเดิมเลยนะฮะ ขาหน้าเดิมๆนะครับ เครื่องเนี่ยสำหรับเจ้าตัว VN Turbo นะครับ ก็เราสามารถมันใช้สายฟ้าเราลิ้นนะครับนี่สายฟ้าเท้ามิ้นนะครับเราเปลี่ยนอยู่ที่ตอนไมล์150,000 โลนะครับ แต่นี้ 108,000 โลก็ใช้ประมาณ 40,000 กว่าโลค่อยเปลี่ยนนะครับ ก็ถือว่าวิ่งน้อยนะปี 13 นะครับรายละเอียดห้องเครื่องสวยๆ รถนี้จะเป็นรถปี 13.14 นะครับ ปี 13.14 นะครับ ก็เป็นรถปลายปีแล้วนะครับ ก็สำหรับลูกค้า ท่านใดนะครับ ที่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็สนใจก็สอบถามได้เลยนะครับคันนี้นะครับเป็น Fortuner 3.0V นะครับขับ 2 ปี 13.14 ราคาขายอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์ใช้งานไปที่ 108,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ก็สนใจรีบติดต่อมาด่วนเลยนะ มาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสำหรับวันนี้ผมมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ